มีความสุขมาก นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เอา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 ปลาลากแล้วไม่ต้องกินแล้วนี่ลูกอาหาร โยนอาหารแล้ววิ่งไปเลยเชียว เนี่ยค่ะ วันนี้พิซซ่า กับกาแฟนะคะ โน่น หลานน้อยวิ่งไป บอกปลาลากแล้ว ไม่ต้องกินแล้ว มองดูตรงโน้นสิลูก อันโน้นลากไหม อีกอันน่ะ
ไม่
ไม่ลากเงียบสนิท เออได้อะไร
ไม่ได้
อ้าว อ๋อ มันหลุดนะสิ เออ มันหลุดไปแล้ว อืม เช้านี้นะคะ
ตานี้คงหมา
ลมเย็นมาก อากาศเย็นๆ นิดๆนะ หลานน้อยตกปลา ชอบมาก มีความสุข ขอให้ได้ตก ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร มีความสุขนะจ๊ะ อ่า มากินกาแฟกันดีกว่า คาปูชิโน่ เอ้ย อันไม่ใช่ อันนี้อเมริกาโน่ นะคะ เช้านี้ กิจกรรมยามว่างงานอดิเรก อดิเรก พูดก็ผิด อ้าว ท่านโน้นก็ทำอะไรคะน่ะ เอาผ้าเข้าเครื่อง มาลูกกินต่อ อืม